ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC ผู้ติดตาม รวมไปถึงอาจารย์ทุกสุ่มทุกค่ายสุผู้สุคนนะครับ กับพบพ่อกันคลิปนี้กับย่ามแรงๆพี่น้อง ฝนกระตกนะครับบ่ได้ไปใส่นะครับมื้อนี้ กับพอดีมี FC ทางกันทะลักนะครับผมเพิ่นกะ เป็นห่วงเป็นใยกวนอูจูเนียร์นะครับเพราะว่ากวนอูจูเนียร์นี่ ถือขย่ำนะครับผมหลังจากได้แต้มที่132ผมกะ ใส่ต่อนะครับผมกะเกิด อุบัติเหตุไปเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับผมกวนอูจูเนียร์ยังอยู่นะครับนี่ โอ้ยผมว่าแต่บลอดพี่น้อง มาเร็วในแห้งนะครับผมมาแบบบ่ทันตั้งโตนะครับขนแตกเบิดนะครับผม แต่ว่าก็เล่นปกติคือเก่าแล้วนะครับเมื่อวานเอาไปใส่กะเกือบหมานนะครับผม
เอาขึ้นพะเนียเลยเดี๋ยว ไปหอดคันเลยอย่างเงี้ย
สวัสดีครับไอ้ต่อ
สวัสดีครับ
โอ้โหไปจังได
โอ้ยมาเบิ่งกวนอู
มันเป็นจังไดเบิ่งหรือยัง
เบิ่งแล้ว
ผมก็ว่าบ่รอดแล้วในคลิปว่าบ่รอดเลย
เออ เห็นในเก็บโอ้ยว่ะ
ที่เด็ด
ที่เด็ดที่เด็ด
โอ้ย ส่วนนี่เพิ่นก็ หาเสือก ผูกขานะครับผมนี่กำลัง ตัดเสือกผูกขาให้กันนะสงสัยเซียวนกขึ้นชาติแล้วครับนี่ ได้หยังมาฝากกวนอูจูเนียร์
อัน หัวอาหารหัวอาหาร
ใส่ ใส่อยู่ใส่เดี๋ยวมาเบิ้ง
พูนอยู่หุ่นอยู่ใส่หรอพูดว่าว่างอยู่หุ่นนี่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  หัวอาหาร
นี่นะครับผม เอาหัวอาหารมาให้
เอามาฝากกวนอู
กวนอูจูเนียร์เนาะอ้ายเนาะ
ครับ
นี่นะครับผมไอ้ต่อเราขี่มอไซค์มาจากกันทะลักคุณได้ครับผมนี่มาหาผมอยู่อำเภอคูขันนะครับ
คิดฮอดกวนอูก็เลยเอาซื้อหัวอาหารมาฝาก
นี่ ซื้อหัวอาหารมาฝากกวนอูจูเนียร์นะครับแกเป็น FC กวนอูจูเนียร์อยู่แล้วนะครับ แล้วกวนอูจูเนียร์เพิ่งก็กินแต่อันนี้เนาะอ้ายเนาะ
ครับครับ
พอที่สั่งอ้ายเราให้ซื้อมาให้ตลอดนะครับ
ไปกินโดนเติมพี่ดอก
ไอ้ต่อครับ
ครับ
นอกจากเอาหัวอาหารมาให้กวนอูจูเนียร์แล้วมีหยังมาฝากผมนะ
โอ้ยมีแต่ ต้านนี่แหละ
นี่นะครับผม เอาชาติมาฝากน้องนุ่งน้ำนะครับ นี่ที่เด็ดนะครับ มันเป็นยังไงกงไอ้หวายนี่
ต้าน โอ้ยของแท้นี่ไว้แท้
หวายแท้นะครับผมเป็นชาตินะครับเอาไว้ใส่นกดินเนาะไอ้เนาะ
ไว้แท้ ต้า ไว้ใส่นกดิน
นี่นะครับผม อ้ายเรา FC ผมอยู่แล้วนะครับ
ผมบ่ค่อยได้เอาใส่ก็ได้เอามาฝากคุณหมอ
นี่นะครับผม ไหวงานไหวแท้เนาะอ้ายเนาะ
ไว้แท้
ไหวแท้นะครับผมนี่
งานของค่ายสวรรค์กงสวย
นี่ค่ายสวรรค์กงสวย นี่นะครับผม ที่ได้
นี่เด็ด
นี่นะครับได้กวนอู
ครับผม โอ้ย สะบักสะบอมแล้วนี่
<laughs> รอดแบบปาฏิหาริย์เนาะ
โอ้
นี่นะครับผม รอดเสย
เกือบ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 
นี่แหละนักรบน้อยเนาะ
นักรบ
สมกับเพิ่นเป็นนักรบอยู่เนาะ
นักรบสองแผ่นดินเนี่ยนะ
นี่นะครับผมมาจากนักรบสองแผ่นดินเห็นบ่ไอ้ต่อแล้วยังหูนะครับ
เดี๋ยวจะคันมีเงินที่เอาหาท่าหยันมานั่นอยู่
แน่นครับผม พูดแล้วล่อผมผสมได้พูดแล้วอายจังสีได้
แม่นแม่น
ครับตัวเมียมีแล้ว ตัว เห็นตัวในคลิป
เห็น
กันใจห้อนกะไปเอาเลยได้สิพาไปเอา อยู่กับพี่ทนายสนใจบ่
ให้ มีแนวเอาก็
นี่ <laughs> มีแนวเอาก่อนนะครับผม นี่แหละครับผมเล่ากับมาเบิ้งกวนอูจูเนียร์นะครับ ปลอดภัยดีหน่อยเนาะ
ปลอดภัยดีพอดี โอเคแล้วโอเคแล้วบ่ตายดอก
ไอ้ต่อเรามาหาเรามาเยี่ยมยามกวนอูจูเนียร์เราก็ซื้อหัวหารมาให้ เอาชาติมาให้เนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ผมก็ให้พระเนียดค้อนบนอ้ายนะครับผมนี่ ให้พระเนียดค้อนบนเราไปใส่นะครับนี่นะครับผม
คนบนสวยๆ
ค้อนบนงามๆนะครับนี่ ให้ไปพ่อเมสาวเลยนะครับนี่ เมสาวที่เด็ดเลยเมสาวไม่พายางดีนะครับผมตันตึก
ตึก
นี่นะครับ
สวยงามสวยงาม
นี่นะครับก็ให้อ้ายเรา เอาไปลองใส่เบิ้งได้เด้อ
ครับ
ค้อนบนนะครับแล้วก็ อยากหาอีหยังแซมก็เฮ็ดเอาละบัดนี้ไปอยู่น้ำอ้ายแล้วนี่อันนี้ผมเฮ็ดไว้ซื่อๆผมเอา ใบไม้เทียมใส่ไว้นะครับ
ดังตัวนี้ก็สิไปสานไหม
ครับกันแล้วแต่อ้ายนะครับผม
สานเองเอาเส้นใหญ่กว่านี้
นี่นะครับผม หันมาเล่นพะเนียดกันเบิดแล้วนะครับบัดนี้นานี้มันก็ต้องต่อพะเนียดด้วยเนาะ
ต่อไปเนี่ยแล้วนานี่
ต่อดินโอ้ย
ต่อดินเมื่อไรบอกเขาสูง
เขามันสูงอันตรายนะครับ
มีปลาอันตราย
เห็นบอขนาดผมเขาบ่สูงกันยังวิ่งสู่ฟัดอยู่ ดีหลอด นี่นะครับ ก็นี่แหละครับมิตรภาพติดปีกนะครับผมก็ให้อ้ายเราเอาไปลองใส่เบิ้งนะครับ ไปทั้งพะเนียดทั้งไม้สาวนะครับผม
ครับ
ไกลเติบได้หน่อยเนาะเพื่อสิฮอดบ้าน
หมด60-70 โลเลย
นี่นะครับผมไกลเติบเด้ครับ
เจ็ดสิฮอด
ขันยอดบ่หากันบ่คืนหอดกันก็บ่ได้มาหากันเด้ครับ
สอง บ่แล้ว
กะยอดเล่นนกเขานี่แหละแม่นบ่อ้ายจังได้ฮู้จักกันเนาะนี่นะครับผม
ครับ
ก็ให้อ้ายเราไปลองใส่นะครับเป็นพะเนียดค้อนบนสวยๆพ่อแม่สาวนะครับผม จัดไป ค่ำแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ทำแล้วทำแล้ว
ค่ำแล้วอ้ายแล้วก็สิเดินทางเมื่อได้ครับ พี่น้องนี่
แล้ว
อยู่ไกลน้ำเนาะอ้ายเนาะ
ไกลนะ
ครับดีรถดีๆได้เด้อ
ครับผม
นี่นะครับผม
ครับแล้วซิมิว
นี่นะครับผม มิตรภาพติดปีกนี่แหละพี่น้องเอ้ยยอดนกเขาล่ะจังได้มาพ้อกันครับเดินทางปลอดภัยไอ้
บ๊ายบาย
นี่นะครับผมไปแล้วนะครับ คุณล่ะครับ กันทะลักคุณเด้พี่น้อง กะบ่มีหยังหลายนะครับผมสำหรับคลิปนี้กะอ้ายทรายเราเดินทางมาจากกันทะลักนะครับ มาถามข่าวข้าวกวนอูจูเนียร์นะครับ กะมีของมาฝากมี หัวอาหารนกเขานะครับผมแล้วก็ มีชานไว้ถ้า ช่ำนกตอดินนะครับผม ผมก็ได้ให้พะเนียดค้อนบนพ่อแม่สาวอ้ายเราไปนะครับ อ้ายแล้วก็เดินทางแล้วนะครับผม กะนี่แหละครับมิตรภาพติดปีกนะครับได้หูจักกันกะยอดตอนนกนะครับผม กะ ให้ฮักกันแพงกันไว้ดีที่สุดนะครับผม กะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับเบิ้งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปได้ต่อๆไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ เอาไว้พ้อกันในคลิปต่อไปครับผม